สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Genshin Impact นะครับในตัว iPad Gen 9 นะครับ ผมจะเล่นดูและทำการปรับสูงสุดนะครับ เท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้นะครับ เครื่องนี้ครับเกริ่นก่อนนะครับก็คือใช้ CPU A13 Bionic นะครับ เป็น CPU ตัวเดียวกับ iPhone 11 นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นเลยนะครับ ผมมา test ให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าผมเล่นผิดพลาดประการใดหรือผมเล่นไม่เก่ง ก็ขออภัยด้วยนะ ตัวนี้ผมใช้คือตัว Wi-Fi นะครับผม ตัวความจุ 64 จิกนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผม เดี๋ยวขอปรับสูงสุดเลยนะครับ 60 frame rate ทุกอย่างนะครับผมปรับสูงสุดนะครับ อันนี้ผมจะเดินตรงป่าหญ้านะครับผม ให้ดูกราฟิกตรงนี้ก่อน สังเกตไหมครับว่าการ render ภาพมันจะออกโทนขาวๆนิดหน่อยครับ แต่ผมว่ามันลื่นมากเลยครับผม ผมจะทดสอบกราฟิกเป็นหลักนะครับ ตัว Gen 8 ก็เล่นดีนะครับ แต่ตัว Gen 9 หน้าจอมันสวยขึ้นครับผม แล้วก็การทัชจะดีกว่านะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ปกติผมใช้ iPad Air 4 แล้วก็ iPad Pro ปี 2021 แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวมินิผมยังไม่ลองนะครับผม แต่ความรู้สึกผมว่ามันลื่นนะครับ แต่การแสดงกราฟิกมันอาจจะไม่สู้ตัว Pro นะครับผม แต่ผมว่าตัวเนี้ย มันดีมากเลยครับกับราคานี้ เห็นไหมครับ การ สไลด์การหมุนภาพนะครับผมเห็นไหม ว่ามันแทบไม่ต้องรอกราฟิกแบบ render ภาพข้างหน้าเลยครับ คือการซ้อน layer ของภาพคือดีมากนะครับผม ผมอาจเล่นเกมนี้ไม่เก่งขออภัยด้วยนะ ผมมาเน้นในการทดสอบเป็นหลักนะครับ ในส่วนของลำโพงนะครับ จะออกด้านเดียวนะครับ มีรูหูฟัง 3.5 ด้วยนะครับ อันนี้ผมเปิดแสงระดับกลางๆครับ
What's the hurry?
ในส่วนความร้อนตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ผมเล่นมาประมาณ 5 นาทีนะครับ อยู่ที่ 34 องศานะครับ ตอนนี้ความร้อนไม่รู้สึกครับ เดี๋ยวผมเล่นไปสักหน่อย เดี๋ยวผมจะเอาตัววัดอุณหภูมิ อุปกรณ์ไฟฟ้าในการวัดให้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเข้าเมืองดูกราฟิกเป็นหลักนะครับ ว่ามันการ render ตัวเมืองนะครับ มันจะ render ดีไหม ถือว่าการ render ภาพถือว่าโอเคมากเลยครับนี่ปกติถ้าผมเล่นเกม บาง อันนะครับมันจะ render ใช้เวลาในการ ตรงนี้ครับมันจะ lag นิดหน่อยครับแต่พอใช้ตัวนี้ CPU ทำงานได้ดีครับผมถือว่าโอเคครับ ความรู้สึกเทียบกับ iPad Air 4 ก็ไม่รู้สึกว่าแตกต่างกันมากนะครับผมในความรู้สึกของผมที่ผมใช้นะ อันนี้พูดถึงนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่เปรียบเทียบหรอกครับเพราะว่าราคามันก็ต่างกันเยอะครับ สังเกตตัวกราฟิกของ ตัวฝนตกไหมครับไม่ทำให้ภาพแหลกเลยครับผมก็คือ ทำสีสันได้สวยงามจริงครับ
Cryo is always far more effective in the rain.
สังเกตบนคนนะ ครับจะมีกราฟิกออก มา
This is going to get interesting.
คือทำงานได้อย่าง ดีเลยครับผม เห็นครับว่าการ render ตัวของกราฟิกด้านหลังนะครับสังเกตตรงนี้ไหมครับปกติรุ่นอื่นมันจะ render นะครับผมใช้เวลานานแต่รุ่นนี้คือเราเข้าเมืองเราเจอ กราฟิกเลยนะครับ
Come take a look.
Let's see what they're selling.
Something that catches your eye.
เข้ามาก็คือเจอกราฟิกเลยครับผม
Today's recommendation should I choose?
คือสำหรับใครไม่เล่นกราฟิกกราฟอัน Genshin Impact นี่ผมว่าสบายเลยครับผม
Is known for its
สบายมาก
Lord Barbatos,
ความร้อนตอนนี้ก็คือไม่รู้สึกร้อนอะไรเลยครับผม
gets home soon and safe.
อาจจะเล่นไปนานๆอาจจะร้อนก็ได้แต่ความรู้สึกตอนนี้ผมเล่นมาประมาณสัก8นาทีแล้วก็คือว่า ยังไม่รู้สึกร้อนครับ แต่ผมก็ทดสอบมาช่วงบ่ายแล้วครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
It's a good day to go gliding.
Lord Barbatos,
นี่ครับในเมืองถือว่า กราฟิกมีปัญหานะครับ
please see to it that Goblin gets home soon and safe.
นี่ การ render ตัว ข้างหลังกราฟิกเห็นไหมครับตรงนี้คือทำงานได้ดีมากนะครับ นะครับเห็นว่ามันจะโหลดตอนแรกๆครับแต่พอไม่ถึงวิ2วิมันจะ ทำงานปกติครับ คือ กราฟิกดีมากครับอันนี้ขอชมนะครับผม
This doesn't look good.
<laughs> ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้คงไม่รอดครับผมเวลผมน้อย ต่อไปจะมาทดสอบตัวละครนะครับผม ถ้าเจอแบบว่า monster เยอะจะเป็นยังไงนะครับ
Rest and rebuild. Covenant of the Deep. Hold the line.
Oh, so sorry. Try not to enjoy this.
Turret, bring refuge!
นะครับผม ก็เล่น Genshin Impact ก็ถือว่าเล่นได้โอเคครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในการเล่น ถ้าเพื่อนเอามาเล่นเกม Genshin Impact ก็ถือว่าโอเคครับ แต่แนะนำครับในการเล่นเกมผมว่าปรับระดับแบบให้มันพอดีพองามครับผม ถ้าปรับสูงสุดมันก็ปรับได้แต่ทำให้แบตเตอรี่มันอาจจะหมดไวนะครับ แต่ความรู้สึกของผมว่ารุ่นนี้ปรับสูงสุดเล่นได้นานแน่นอนครับผม ความรู้สึกของผมนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นมาเกือบ10 นาที ไม่รู้สึกอุ่นเลยครับผมกับตัวเครื่องผมยิงให้ดูใหม่ได้ครับ เมื่อกี้ 34 ใช่ไหมครับ มาดูนะครับว่าตอนนี้เท่าไหร่นะครับ ผมจะยิงให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ 35 35 ครับ 35 องศาครับ แล้วข้างหน้าล่ะครับผม ก็คือไม่แตกต่างกันเลยครับ ข้างหน้าก็ 33 นะครับ ผมเห็นไหมครับว่ามันไม่มีอะไรนะครับ เห็นไหมว่า ความร้อนกับ A13 เนี่ยถือว่าโอเคมากเลยครับผม ผมเล่น ROV เมื่อกี้ก็เหมือนกันครับ ผมยิงปืนดูมันก็ไม่มีอะไรเลยครับผมเล่นจบตาหนึ่ง ถือว่าโอเคครับในการเล่นเกม ถ้าที่ Impact ได้เกมอื่นก็น่าจะไม่มีปัญหามากครับ สวัสดีครับผมในการเล่นเกม Genshin Impact ผมรู้สึกว่าการทัชสกรีนหรือว่าภาพหน้าจอมันสวยขึ้นจากเกม8นะครับ อันนี้ความรู้สึกนะครับ แล้วก็บางทีผมอาจจะเล่นเกมไม่เก่งครับก็ขออภัยด้วยแต่ผมมาทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องเป็นหลักนะครับ ถ้าใครซื้อมาเล่นเกมผมว่าตัวนี้คือโอเคมากครับในการเล่นเกมนะครับ ทำงานก็ถือว่าใช้งานได้ดี เล่นเกมคือดีครับผมสำหรับผมก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ